สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการดาวยิงไทยแลนด์วันนี้เรามาแสดงความยินดีกับเด็กชายธีรเทพศรีจันดรหรือน้องปิ้นนะฮะที่ส่งเทปเข้าร่วมรายการดาวยิงไทยแลนด์ วันนี้รายการดาวยิงไทยแลนด์ส่งถ้วยและก็ประกาศนียบัตร
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธีรเทพ ศรีจันทร์ ชื่อเล่นชื่อปินอายุ สิบเอ็ด ปี ผมขอบคุณรายการดาวยิงไทยแลนด์ที่มอบถ้วยและเกียรติบัตรให้ผม ผมสัญญาว่าผมจะฝึกฝนและพัฒนาต่อไปครับ ผมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการดาวยิงไทยแลนด์จัดการแข่งขันผ่าน เฟซบุ๊ก นะฮะวันนี้เรามาแสดงความยินดีกับเด็กชายธีรเทพศรีจันดรหรือน้องปิ้นอายุ สิบเอ็ด ปี น้ำหนัก สามสิบห้า กิโลกรัมส่วนสูง หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตรศึกษาอยู่โรงเรียนคำเที่ยงอนุสรณ์สังกัดทีมสายบัวขับเชียงใหม่ บิดานายธนเทพศรีจันดรมารดานสชนิสลาศรีจันดร เรามาชมทักษะการเดาะลูกฟุตบอลของน้องปิ้นนะฮะการเดาะลูกฟุตบอลการถ่ายลูกฟุตบอลจากซ้ายไปขวานะฮะนี่คือทักษะของน้องปิ้นนะฮะอายุ สิบเอ็ด ปีนะฮะน้องปิ้นจะเข้าร่วมการ ถ่ายทำหนังสั้นนะฮะเรื่องนักเตะกองขี้แกบภาคเหนือนะฮะตอนนี้ เราก็กำลังเตรียมกองถ่ายที่จะไปถ่ายทำให้น้องปิ้นนะฮะและจะมีการจัดการแข่งขัน รายการฟุตซอลคลับเชียงใหม่ภาคเหนือนะฮะที่จะมาแข่งขันที่กรุงเทพมหานคร